สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวท่องเที่ยวทั้งหลายครับผม กลับมาพบมาเจอกันเป็นประจำอย่างนี้เช่นเคยครับ กับนายท่องเที่ยวคนดีคนเดิมของทุกท่านครับผม วันนี้เราก็นำคอนเทนต์การท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรามาให้รับชมอีกเช่นเคยครับ เราอยู่กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม เดินทางมาสู่อำเภอปางมะผ้า เดี๋ยวเราจะออกจากอำเภอปางมะผ้าแล้วครับ เพื่อเดินทางกันต่อ หมุดหมายต่อไปเราจะไปที่ไหนนะครับผม เชิญเพื่อนๆติดตามตามติดมารับชมได้เลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอะไรกันต่อ ตามมาเลยจ้า เดินทางลัดเลาะขึ้นไหล่เขามาอยู่กันที่อำเภอปายนะครับผมก็ยังอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วครับ เรามากันที่วัดพระธาตุแม่เย็นนะครับผมมาชมจุดชมวิวตรงนี้แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศรวมถึงมาทำบุญกันที่วัดพระธาตุแม่เย็นด้วยครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตการเดินทางของเรานะครับผมก็มาทำบุญกันสักหน่อยมาถึงภาคเหนือมาถึงสุดเขตชายแดนสยามแล้วก็มาทำบุญกันที่วัดกันสักหน่อยครับไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาชมบรรยากาศถ่ายคลิปของวัดแม่เย็นเอ้ยวัดพระธาตุแม่เย็นนะครับรวมทั้งบรรยากาศโดยรวมๆให้เพื่อนๆได้รับชมครับตามข้าพเจ้ามาเลยขึ้นเขากันต่อ หลังจากทำการจอดรถจอดลาเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็จะขึ้นบันไดนู่นนะครับผมไปชมจุดชมวิวมุมสูงนะครับรวมถึงไปชมวัดพระธาตุแม่เย็นนะครับข้างบนมีพระองค์ใหญ่อยู่นะครับผมแต่ว่าพระธาตุอยู่ด้านล่างนะครับหากใครต้องการกราบไหว้หรือในโบสถ์นะครับผมก็สามารถเดินชมอุโบสถด้านล่างได้ครับแต่ข้างบนนี้ก็จะมาชมจุดชมวิวแล้วก็บรรยากาศสวยๆนะครับผมแต่ช่วงที่มาก็เป็นช่วงกลางวันแล้วครับแดดร้อนสักหน่อยรวมถึงการเดินทางก็จะทางชันนะครับขึ้นบันไดขึ้นไปหากใครมาก็เตรียมร่มเตรียมอุปกรณ์กันร้อนมาด้วยนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านบนกันรวมถึงจุดชมวิวมุมสูงจะได้ชมตัวเมืองอำเภอปายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยครับเพื่อนๆไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอ้โห จังหวะที่เรามานะครับผมทางวัดได้ทำการปฏิสังขรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับผมพระก็ แต่จะไม่ได้ชมสวยสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรามาชมวิวมุมสูงของอำเภอเมืองปายนะครับผมนี่นะครับผมอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นจุดชมวิวมุมสูงนะครับช่วงเช้าหากใครขึ้นมาแล้วเจอทะเลหมอกก็จะบรรยากาศสวยพิงามไปอีกรูปแบบนึงนะครับผมหากใครมาเที่ยวอำเภอปายก็อย่าลืมแวะมาทำบุญกันที่นี่นะครับวัดพระธาตุแม่เย็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับไปครับชมบรรยากาศมุมสูงเดี๋ยวหลังจากชมบรรยากาศมุมสูงแล้วเดี๋ยวไปชมวัดด้านล่างกันต่อครับเพื่อนๆ หลังจากชมบรรยากาศมุมสูงของวัดพระธาตุแม่เย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางลงมาด้านล่างครับลงมาเข้าอุโบสถนะครับผมมากราบพระมาทำบุญกันในอุโบสถหน่อยครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูพระธาตุที่อยู่ด้านหลังอุโบสถด้วยครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆในอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่เรียงรายนะครับรวมถึงภาพกิจ ประติมากรรมฝาผนังนะครับผมแบบนี้นะครับก็สวยงดงามครับ ถือว่า เป็นโบสถ์หลังย่อมๆที่มีความสวยงดงามมากๆเลยครับผม หากใครมาเที่ยวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็อย่าลืมแวะมาทำบุญนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปชม พระเสร็จแล้วก็ชมรอบๆวัดกันต่อ รวมถึงไปชมพระธาตุกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ หลังจากชมวัดชมพระเดินทางทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพักกันที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ที่พักชื่อว่าม่อนเหยียบเมฆาครับ ตรงนี้นะครับผม หากใครต้องการตามรอยมานะครับ ก็ติดต่อตามเพจที่แอดมินปักไว้ให้เลยนะครับ เพื่ออะไรเหรอครับผม เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับผม แอดมินก็มาเที่ยวแล้วก็จองผ่านเพจด้านนี้นะครับ ที่เห็นกันอยู่ในจอนะครับผม ก็สามารถจองได้ ราคาก็คนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นราคาแบบโฮมสเตย์นะครับผม หากใครมาพักก็สามารถมาพักแล้วก็จองที่พัก รวมถึงราคานี้นะครับ อ่า ฟรีอาหารหนึ่งมื้อนะครับ ท่านเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเย็นครับ มื้อเย็นก็จะเป็นหมูกระทะหนึ่งชุดนะครับผม สามารถทานอิ่มได้ทุกท่านนะครับผม แล้วก็มีตอนเช้าหากใครต้องการเช้าก็จะเป็นชุดกาแฟนะครับ แต่แอดมินจองชุดหมูกระทะไปนะครับเพื่อนๆ ระหว่างทางที่เราเดินทางไปอำเภอกัลยาณิวัฒนาของจังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับผม เราก็เดินทางผ่านน้ำพุร้อนตรงนี้ครับ นั่นแหละคือน้ำพุร้อนบ้านเหมืองแร่ครับผม เป็นน้ำพุที่อยู่ริมทางเลยครับผม เดี๋ยวแอดมินถ่ายให้ดูครับ มี แม่น้ำตรงนี้ไหลผ่านนะครับผม ก็เป็นแม่น้ำปายครับ แล้วก็มี น้ำพุร้อนตรงนี้ติดอยู่เลยครับผม ก็บรรยากาศก็ลงมาถ่ายรูปเล่นครับ ไม่ได้มีผู้ดูแลอะไรหรอกครับผม ก็หรือว่ามีก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะมีนะครับ เพราะมีคนมาตัดหญ้า รวมทั้งมีห้องน้ำนะครับ บริการด้วย แต่ไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรนะครับผม เข้ามาเดินดู บรรยากาศของน้ำพุร้อนได้ครับ ก็สวยงดงามครับ เป็นน้ำพุที่ชาวบ้านขุดเจอกันเองนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยครับ เป็นจุดแวะพักรถบริเวณริมทางนะครับผม มีห้องน้ำห้องท่าให้เข้า แล้วก็น้ำพุร้อนให้ชมอย่างนี้ก็เพลินๆดีครับ หลังจากที่เราชมน้ำพุเสร็จก็เดี๋ยวเดินทางเข้าที่พักกันแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของที่พักกันดีกว่าครับ ก็บรรยากาศที่พักก็ช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ถือว่ายังได้ดีนะครับผมที่ฝนไม่ตกตลอดเวลา แต่ช่วงจังหวะที่ไปถึงที่พักก็มีฝนตกบ้างเหมือนกันครับ มาครับตามมาชมบรรยากาศของที่พักกันเลย
ก็จะกินไหมล่ะ กินก็สั่ง ถ้าไม่กินก็แค่นั้น
บริเวณโฮมสเตย์ม่อนเหยียบเมฆานี่นะครับผมก็เป็นจุดชมวิวบริเวณนี้แหละครับผมแอดมินเคยมาบริเวณนี้แถวเอ่อเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับผมตอนนั้นที่อ่าภาพยนตร์เรื่องสุขสันต์วันโสดดังมาใหม่ๆนะครับแอดมินก็ได้มาเที่ยวบริเวณแถวนี้นะครับแต่ไม่ได้พักบริเวณนี้นะครับที่พักบริเวณนี้ก็เพิ่งทำเสร็จได้ สองสาม ปีแล้วครับผมแอดมินก็มาเที่ยวแล้วก็ได้พักตรงนี้นะครับบริเวณใกล้กับจุดชมวิว ม่อนเหยียบเมฆาเลยครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายครับรวมถึงที่พักก็มีอาหารบริการนะครับเป็นร้านขายของชำด้วยสามารถซื้อเครื่องดื่มหรือว่าต่างๆนานาได้เลยครับสามารถสั่งกับทางร้านได้เลยแอดมินก็มาถ่ายวิวให้ชมก่อนก็มาถึงก็ฝนตกอีกเช่นเคยครับก็มาช่วงฤดูฝนนี่ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นอุปสรรคกับเรานะครับฝนตกแค่นี้ก็ถือว่าหยุมหยิมหยุมหยิมครับสบายๆ เดินทางมาถึงแล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าชมบรรยากาศของที่พักรวมถึงบริเวณรอบๆที่พักนะครับผมก็ตามกันมาติดตามกันมาได้เลยจ้าเออลืมบอกเพื่อนๆไปอีกอย่างนะครับ ที่พักตรงนี้นะครับผมผู้ให้บริการอัธยาศัยดีมากนะครับรวมถึงการให้บริการก็ถือว่าเป็นไปในรูปแบบที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากเลยครับผมหากใครมาเที่ยวก็บริเวณนี้อย่าลืมมาแวะพักกันนะครับ ที่พักบริเวณนี้นะครับเป็นที่พักที่อยู่จับจุดชมวิวที่สูงๆนะครับแล้วก็แล้วก็สามารถมองได้เห็นถึงดอยอินทนนท์ถึงม่อนแจ่มเลยนะครับผมแถมยังมีบ้านพักที่อบอุ่นนะครับสไตล์แบบนี้นะครับไม้แบบนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับหากใครมาเที่ยวชมในช่วงฤดูหนาวนี่ผมว่าสวยแน่ๆเลยครับ วิวที่จะได้เห็นก็จะเป็นวิวทะเลหมอกหนึ่งนะครับผมสองก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับสามพระอาทิตย์ตกนะครับโอ้โหผมคิดว่า หากใครมาแล้วได้เจอสามวิวนี้พร้อมกันนี่ถือว่าเฮงปังสรนังกฉามิมากเลยครับ แอดมินมาในช่วงฤดูฝนนะครับผมก็จะเปียกๆปอนๆนะครับ แต่ก็มีเมฆหมอกของฤดูฝนให้รับชมนะครับ เออลืมบอกเพื่อนๆไปครับ ช่วงนี้นะครับเขาอยู่ในฤดูกาลการทำถนนครับ บริเวณถนนของที่ผ่านเส้นนี้นะครับ แอดมินมารอบที่แล้วก็ถนนดีๆนะครับ แต่มารอบนี้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากครับผมก็ต้องขับรถระมัดระวังกันหน่อยนะครับ หากใครตามรอยกันมาเที่ยวนะครับผม แล้วก็นี่นะครับเป็นตัวห้องพักนะครับ สามารถนอนได้สองท่านนะครับ หากใครมาท่านเดียวจะจองที่พักที่ท่านเดียวนอนก็ได้นะครับผม เขาบริการนะครับท่านละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถนอนได้ หนึ่งถึงสอง ท่าน แต่แอดมินก็มาด้วยกัน สาม ท่านครับ อัดกันเลยครับ นอนได้เสริมเตียงได้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าไปไหนมาไหนก็พักผ่อนด้วยกันนะครับ แต่ว่ามีพื้นที่ส่วนกลางด้วยนะครับ สามารถทานอาหารนั่งชมวิวชมบรรยากาศได้ครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราชมบริเวณรอบๆกันนะครับผม นี่นะครับ ด้านในมีห้องน้ำเป็นระบบแก๊สนะครับผม หากใครมาฤดูหนาวก็ไม่ต้องห่วงครับ สามารถอาบน้ำได้สบายๆเลยครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับผมด้านล่างวิวดอยถนนนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวม่อนเหยียบเมฆาเลยครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแวะเวียนกันชมวิวชมบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับผม ผมว่าหากใครมาท่องเที่ยวก็แวะมานอนตรงนี้สักคืนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ม่อนสนนะครับผม ป่าสนวัดจันทร์นั่นเองครับ ตรงนี้อยู่ติดกันเลยนะครับ ใกล้ๆกันไม่ห่างกันมากครับ แต่ใครเดินทางก็ขับรถจากนี่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปกลับก็ราวๆชั่วโมงหนึ่งหากใครต้องการพักตรงนี้แล้วเดินทางไปที่ป่าสนวัดจันทร์ก็สามารถทำได้นะครับ แอดมินก็มาทานหมูกระทะมาชมวิวบรรยากาศบริเวณนี้ ก็ถือว่ามีความสุขสุขกายสบายใจมากเลยครับ แหมยอดเยี่ยมจริงๆครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศของที่พักม่อนเหยียบเมฆานะครับ บริเวณของอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่แหละครับเพื่อนๆก็อยู่ไม่ห่างไม่ไกลกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากเท่าไหร่ครับ หากใครต้องการเที่ยวตามรอยก็ตามติดติดตามกันมาได้เลยนะครับ ช่วงฤดูหนาวนี้น่าจะสวยงามเป็นที่สุดครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้าว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ใดครับ ติดตามตามติดไว้รับชมเลยครับผม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทาง Channel เราด้วยครับผม ก็เอาไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนบุยบุยจ้า